بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أما بعد อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ ที่อยากจะเชิญชวนผมเองและก็พี่น้องทุกๆท่าน ให้มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการที่เรา ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้าม นี่คือหัวใจสำคัญ ของการที่จะพูดถึงเชิญชวนกล่าวคุตบะห์ นั่นก็คือความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราต้องเชิญชวนกันที่เราต้องพูดถึงกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาณปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ แล้วตัวเดียวหลังจากนี้หรืออนาคตข้างหน้าที่เรามีชีวิตอยู่ อยากให้เรานั้นดำรงตนโดยการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม สิ่งหนึ่งที่สำคัญ ในชีวิตของเรา อยากจะย้ำเตือนให้เราได้ดำรง อยู่ในส่วนสำคัญ สุเราะห์อัลอิคลาส ที่เราทุกคนอ่านได้ที่เราทุกคนหาโอกาสใช้โอกาสในการอ่าน เพื่ออะไรเพื่อให้ตัวเรา มีหลักยึดมั่นที่มั่นคง วันนี้ เรื่องราวในชีวิตของเรานี่มันอาจจะทำให้เรา หันเห ไปจาก การศรัทธามันต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการสิ่งสำคัญ ที่มันเป็นจุดเริ่มต้น นั่นก็คือการเนียด การตั้งเจตนาของเรา การนึกคิดของเราเป็นส่วนสำคัญ การนึกคิด การพูดและการกระทำต้องสอดคล้องกัน อยากจะให้เราได้ทบทวน หะดีษของท่านนบีก่อนเป็นประการแดงเกิดจากการเจตนานี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น ท่านนบีได้บอกไว้ ในหะดีษของอิหมัมนาวาวีที่ได้รวบรวม40หะดีษซึ่งเป็น หัวใจสำคัญ ของการดำเนินชีวิตของเรา บรรดาหะดีษนั้นมีมากมายแต่ท่านได้รวบรวมไว้40หะดีษแล้วใส่เรื่องนี้ไว้ เป็นเรื่องแรก เนื้อหาแรก และในหะดีษซอฮีฮ์ต่างๆที่ถูกแปลมาเป็นภาษาไทยหรือหนังสือภาษาอาหรับ มักจะ ขึ้นต้น บาปของความรู้ นั่นก็คือเรื่องของ การตั้งเจตนา ท่านนบีได้บอกไว้ ว่าอินนามัลอามาลุบินนิยาต อันนี้คือสั้นๆว่าข้อของการเริ่มต้น ให้พี่น้องได้ยึดเลย ว่าท่านนบีได้บอกว่าทุกๆการงาน ขึ้นอยู่กับการตั้งเจตนา แล้วหะดีษนี้ก็จะพูดถึงรายละเอียดต่างๆในยุคของท่านนบีและก็มองย้อนมาถึงยุคปัจจุบันของเราทุกคนจนกระทั่งว่า โลกนี้ได้แตกสลาย ถึงวันกิยามะฮ์ของเรา ว่าการ เจตนานั้นคือ ทุกงานในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย มันต้องขึ้นอยู่การตั้งเจตนาถ้าเราเจตนาเพื่ออัลลอฮ์ การงานนั้นจะถูกตอบรับนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าเราตั้งเจตนาเพื่ออะไรเพื่อโลกนี้เพื่อผู้หญิงเพื่อทรัพย์สินเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดมันก็จะได้สิ่งนั้น นักสร้างแรงบันดาลใจคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขามักจะบอกว่านี่คือส่วนสำคัญที่เป็นแรงผลักดัน ให้ประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายในการทำอาชีพ ออนไลน์ทำอาชีพให้มันเจริญรุ่งเรืองมีเงินมากประสบความสำเร็จ มันอยู่เกิดอยู่กับความตั้งใจก่อน เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งไว้ นี่คืองานดุนยาที่เราไปฟังการบรรยายต่างๆของเรื่องราวของการ แสวงหาความสำเร็จ แต่ท่านนบีได้บอกสูตรสำเร็จเนี่ย ว่าไม่ว่าจะเป็นงานดุนยาที่เราทำทุกงานหรืองานใดๆทั้งสิ้นที่เราทำ อาชีพไรที่เราออกจากบ้านแล้วเราทำหรือเราอยู่ที่บ้านเราทำอาชีพไรเราทำการงานไรก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับการเจตนาเราฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะเชิญชวนให้เราได้รักษา เจตนาของเรา ก่อน เจตนาอยู่ในการนึกคิดเนียด เหมือนรูปผลของมายังนั่นแหละ การเนียดคือส่วนสำคัญการตั้งเจตนา ฉะนั้นการงานของเราเนี่ยให้เจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จริงอยู่ว่าเราไปทำงาน เพื่ออะไรเพื่อรับ เบี้ยเป็นรายวันเอามาขายสิ่งนั้นสิ่งนี้ขายนุ่มขาขาย ไป ลงทะเลไปกรีดยางหรือไปทำงานรายเดือนงานประจำ เราก็หวังว่าสิ่งที่เราไปนั้นเราทำเพื่ออัลลอฮ์เจตนาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือ ผมสรุปให้และการขึ้นบทให้รู้ว่าการตั้งเจตนานี่คือส่วนที่สำคัญ แต่ส่วนที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ในการใช้ชีวิตของเราซูเราะห์อัลอิคลาส1 ใน 3ของอัลกุรอานแค่ ซูเราะห์นี้ ฉะนั้นการที่เราได้อ่านและเรานำมาใช้คือ ส่วนสำคัญเลย คำพูดและการกระทำของเราเนี่ยกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด อัลลอฮ์ได้กล่าว ว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นที่หนึ่งอัลลอฮุสซอมัดอัลลอฮ์นั้นเป็นที่พึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด บอกถึงการศรัทธามันต่ออัลลอฮ์และบอกถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่าอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าเกิดมาจากไหนและก็ไม่เกิดใครด้วยลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟวันอะฮัด ไม่มีอะไรที่จะมาเสมอเหมือนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่เราศรัทธาอยู่แล้วแต่วันนี้อยากจะให้ประเด็นเดียวในชีวิตของเรา นั่นก็คืออยากให้เราเอาอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งจริงๆวันนี้ เราจะยากจน ไม่มีใครที่ทำให้เราหลุดจากความยากจนได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สาเหตุสาบับก็เราต้องค้นคว้าศึกษา ค้นหา อาชีพที่ดีไม่เป็นอาชีพที่การงานที่ฮารอมที่ไม่ดีที่ต้องห้ามเมื่อเราทำแล้วแน่นอนเราต้องการความสำเร็จเราต้องการความร่ำรวยเงินมากๆแต่วันนี้ทำไมเราคิดว่าเราทำแล้วเราก็ได้เท่านี้แล้วไม่รวยทั้งที่เรามองบางคนก็เขารวยแต่ค่าใช้จ่ายของเขาที่เป็นหนี้มากจากการลงทุน จากการที่ต้องไปมีรายจ่ายต่างๆมากมายมันก็มากเช่นเดียวกัน เราก็มาหลุดพ้น ฉะนั้นอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ให้ความหลุดพ้นอันนี้ อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเรา เราต้องเข้าใจให้ได้ เราต้องมีหลักตรงนี้ให้ชัดเจน ไม่ใช่ว่ามาบุญ ว่าเราไปกรีดยางห้านี่ก็พลัดใบ เพราะว่าช่วงหน้าฝนหาฝนตกไม่ได้เลย ถึงมาบุญว่านี่ดอยต้องเป็นพันนี้ ฉะนั้นเราต้อง ลบมาหาที่พึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนด การไปออกทะเลของเราไปหาปลาบางวันก็ได้นะ บางวันก็ได้ไม่มาก การทำงานในแต่ละวันของเรา เงินเดือนก็จริงแต่มันก็ไม่ขึ้นบางคนก็ขึ้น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  หรือบางคนทำไม่มากแต่อัลลอฮ์ให้ริสกีที่มากมายมีเงินมีค่าตอบแทนมีสิ่งที่เป็นปัจจัยอย่างต่างๆตอบแทนมากมาย การที่เราค่าย อัลลอฮ์เป็นที่พึ่งไม่ใช่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาให้ให้ไม่ใช่อยู่ที่อัลลอฮ์ให้ให้ ความเจ็บป่วย หรือ อุปสรรคปัญหาในชีวิตของเราที่มันพบเจอทั้งหมด เราต้องลบมาทบทวน แล้วอยู่กับอัลลอฮ์จริงๆเพราะว่าโลกนี้อยู่แค่พักเดียวพอหลังจากนี้เราไปก็คือไปอยู่ในโลกแห่ง ความถาวร เราต้องเข้าใจหลักนี้ให้ได้ เราจะจนก็มีความสุขเราจะเจ็บป่วยอยู่ก็มีความสุขเราจะรวยก็มีความสุข เราจะถูกทดสอบอะไรก็แล้วแต่เราก็จะมีความสุข อยู่อย่างมีความสุขทางความคิดของเราเจตนาของเราคำพูดของเราแล้วการกระทำของเราชีวิตของเราจะมีความสุข นี่คือสิ่งที่อยากจะ ย้ำ ให้เราได้คิดถึง สุเราะห์นี้ให้มากๆเนี่ยก็มาอ่านโยน อัลลอฮุซอมัดบางที่เรา มันสับสนมันเกิดความเหนื่อยความขี้เกียจความขี้คลานเจอปัญหาอุปสรรคเจอเรื่องราวต่างๆมันในชีวิตอยู่ๆก็คายแล้วคายลาวบางคนก็เป็นโรคที่ว่าเมื่อวานรักษาไม่หาย ถ้าว่าอัลลอฮุซอมัดอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งเราก็มีความสุขกับมันเราก็อยู่กับสิ่งนั้นสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยอย่างมีความสุขด้วยเลยด้วยการคิดถึงอัลลอฮ์ ด้วยการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เราก็ทำตัวเราเองอยู่ในกรอบของศาสนา เราจะรวย เราก็อยู่ทำตัวเองอยู่ในกรอบของศาสนาเราก็จะมีความสุขเหมือนกัน ฉะนั้นสถานะไหนที่เราอยู่ แต่ถ้าเรายึดอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คิดถึงว่าอัลลอฮ์นั่นคือเทพึ่ง ไม่ใช่พอมีอะไรขึ้นมาเนี่ย เราต้องการให้สะดวกสบายให้ง่ายทำธุรกิจการงานที่ไหนที่เขาบอกต้องไปทำสิ่งนั้นต้องไปหาตรงนั้นต้องมีพันนั้นแล้วมันจะร่ำรวยมั่งมีสีสุข รวมไปถึง พอไม่บายต้องไปหาตรงนั้นต้องไปเอานั้นมาผมไปทำนั้นเดี๋ยวมันก็หาย ถึงไม่ตรงกับหลักการของศาสนา เราเอาความฉับพลัน และก็เอาสิ่งนั้นเป็นที่พึ่งโดยที่อัลลอฮ์นั้น คิดว่ามันเป็นเรื่องของอัลลอฮ์กันไม่ใช่ฉะนั้นการมีหุ้นส่วนหรือวิธีการต่างๆมีส่วนสำคัญ ในการที่จะทำให้เรานั้นอยู่ บนฐานของคำว่าอิตตะกุลลอฮ์ ฐานของความยำเกรงกับอัลลอฮ์ฐานที่เราจะอยู่ตามแนวทางที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ตามรูปแบบของศาสนาอิสลาม แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเราก็อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยว นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะฝากไว้อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม